สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ ก็เตรียมรถส่งมอบไปแล้วนะคะ รุ่นขายดีนะคะ วันนี้นะคะเอามาโชว์เป็น สี่ ประตูนะคะ หรือว่า ดี บี แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ที่บอกไปทั้งแคปทั้ง สี่ ประตูขายดีมากๆ สังเกตดูตอนนี้จะลงรัวๆมากๆเลยนะ แทบทุกสีแทบทุกสีเลยนะคะ น้ำเงินขาวดำนะคะบลอนด์นะคะมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าหนักไปสีน้ำเงินนะที่เห็นกันอะน้ำเงินกับดำนะคะ ราคาค่าตัวนะคะคันนี้อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จริงๆอ่ะอยากจะรีวิวให้แบบรอบคันแล้วก็เยอะๆหน่อยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ากลางคืนลุงต้องบอกอย่างนี้ ที่เห็นลุงอ่ะมืดๆค่ำๆบางทีอ่ะเพราะว่าเขามีเวลาต้องบอกอย่างนี้ก่อนของลุงอยู่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะเขาให้รีวิวหลังห้าโมงเย็น ไม่ใช่หลังห้าโมงเย็นด้วยหลังหกโมงเย็นเพราะว่ากลางวันช่างนะคะข้างล่างเนี่ยจะเป็นศูนย์บริการช่างเขาจะทำงานนะคะแล้วก็เสียงมันดังแล้วก็รถมีเข้าออกเข้าออกนะคะลุงก็เลยได้รีวิวตอนเย็น บางคนก็ทักมาบอกว่ามันมืดนะคะมันมันสว่างได้เท่านี้แล้วนะคะ <laughs> ลุงส่วนมากก็จะรีวิวช่วงตรงเนี้ยตรงนี้นะคะเวลานี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าไปนอกสถานที่บางทีก็ไม่ไม่ค่อยได้แวะ ไปส่งเลยอย่างวันนั้นไปส่งคุณนุรามคำแหงไปส่งนครปฐมไปส่งต่างจังหวัดเนี้ยไม่ค่อยได้แวะถ่ายเพราะว่า มันมันกลัวรถลูกค้าเปื้อนด้วยนะคะแล้วก็อยากไปถึงปลายทางให้มันไวด้วยนะคะแล้วก็เกรงใจลูกค้าด้วยนะคะนอกจากว่าเออถ้ารถมันแบบแต่งเยอะจริงๆเงี้ยจะขอถ่ายนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เออเดี๋ยวพาชมรอบคันเดี๋ยวขอดูก่อนนะ คันนี้ก็ตามโปรแต่งตามโปรเลยนะคะก็ มีหลายคันคันนี้ต้องบอกเลยว่าได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโปรนะโปรที่บอกก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะแล้วก็ได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะแบบนี้เลยเฉพาะลูกค้าที่ จะบอกว่าต้องจองตั้งแต่เดือนที่แล้วนะเพราะว่าเดือนนี้งบหมดนะคะลูกค้าไม่ค่อยเชื่อนะแต่จริงๆแล้วเซลล์เขาจะภายในจะรู้งบไม่ได้เท่าเดิมทุกเดือนนะคะมีขึ้นมีลงมีลงไม่ขึ้นนะคะเหมือนดอกเบี้ยค่ะดอกเบี้ย ของธนาคารนะคะเดือนที่แล้วก็ถูกนะเดือนนี้ขึ้นมายี่สิบตังค์ส่วน margin ลดนะคะหรือว่างบนะคะลดออกมาอีกโอ้เยอะอยู่นะ ไอโปรเนี้ยลูกค้าจองตั้งแต่เดือนที่แล้วรับรถเดือนนี้นะคะก็คือได้โปรเดิมเดือนนี้เดี๋ยวมาว่ากัน ว่าได้ชุดแต่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะได้ดอกเบี้ยศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้อยู่แล้วชุดแต่งได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาคุยกันนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้ค่ะใส่แม็กขอบสิบแปดนะคะแล้วก็มีการใส่กันชนกันชนท้ายนะคะแล้วก็ roll bar นะคะ roll bar นี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเองนะแล้วก็กระจังหน้านะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยสำหรับไฟเลยพวกนี้ก็มาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะทรง C-clamp หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วจะมีไฟ daytime หรือว่าไฟ ส่องสว่างกลางวันนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโคมไฟ multi นะคะอืมแล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะคะ เป็นไฟสีส้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นสีโครเมียมคลาย เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นไฟหรี่อ่ะนะคะ แล้วก็อ่ะตรง ด้านหน้านะคะ หน้าตาเขาก็จะมีความแปลกนิดนึงนะคะ หลายรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจะเรียกว่าแบบหน้าตัวตัวเดิมอะนะคะ ตัวเดิมนะคะ สังเกตดูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น ทรงตัว E แบบนี้นะคะ มันจะมีหลายทรงนะ ตัวใหม่ตัวเก่านะคะ นี่ก็จะเป็นแบบการตกแต่งก็จะเป็นแบบเม็ดทรายนะคะ เป็นสีเมทัลลิก สีดำนะคะ วิบวับวิบวับนะคะ มองไกลๆก็จะเห็นนะคะ ไฟส่องเข้ามา แล้วก็อีกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าถ้ารุ่นนี้ก็คือจะมีความต่างจากตัวก่อนนะคะ สังเกตดูไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เป็นสีขาวด้วย แล้วก็หลอดเล็กนะคะ ถ้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้สักหนึ่งคลิปนะคะ หรือสองคลิปอ่ะ จะเห็นเป็นไฟ แอล อี ดี สีส้มนะคะ แต่ดวงใหญ่กว่านี้ประมาณอันนี้สองดวงประมาณนี้เออนะคะนี่ก็คือความ และแล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ยกมาทั้งชิ้นนะคะ สำหรับด้านล่างค่ะ การตกแต่งก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่อง ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นรังผึ้งนั่นเองนะคะ ด้านล่างมีห่วงลากจูงลากจูงนะคะหนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็กันโคลนดีดหินดีดนะคะ ก็ แบบนี้เลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ด้านหน้านะ เดี๋ยวเราไปดู มันจะหนักข้างหนักท้ายนะ หน้าไม่เท่าไหร่นะ มานี่มาด้านนี้เลยค่ะ สำหรับตัวฝาฝากระโปรงหรือว่าไม่ตัวอ่าเขาเรียกว่าสกู๊ปสกู๊ปนะคะนี้ไม่ได้ติดนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอ่าให้ลูกค้าลองขับรถ test ดูรถทดลองขับอะแล้วลูกค้าปรากฏว่าหล่อนะ แต่ว่ามันบังมันบังขณะขับขี่ลูกค้าจะเป็นคนตัวเล็กเนาะแล้วก็มันบังนะคะ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจ อ่าไม่ไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันมันเขาเรียกอะไรนะเนี่ยมันพอมันติดแล้วมันสูงขึ้นมาเออนะคะ ก็ได้โล่งๆแบบนี้นะคะ ได้หล่อต้องเน้นความปลอดภัยด้วยนะเออนะคะ มาดูแม็กกัน ตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะคะสองหกห้านะคะนี่นะคะทับนี่สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปดนะคะสิบแปดนะรู้แล้ว <laughs> โอเคสิบแปดเนี่ยเราใส่นิยมใส่ให้ลูกค้าไม่ใช่ว่าเราห่วงเราอะไรขนาดนั้นนะถ้าลูกค้าใส่ยี่สิบไปปุ๊บสิ่งที่ลูกค้าต้องใส่ก็คือปีกนก ปีกนกลูกค้าต้องเปลี่ยนนะคะลูกหมากลูกค้าต้องใส่นะคะแล้วก็ก้อนหนุนนะคะหรือว่าก้อนยกนะคะสองก้อนลูกค้าต้องใส่จะก้อนเดียวหรือสองก้อนลูกค้าต้องใส่นะคะถ้าขอบสิบแปดปุ๊บนะคะลูกค้าไม่ต้องนะคะก็การใช้งานมันพอดีเวลาเลี้ยวมันก็ไม่ติดซุ้มเห็นไหมคะ อ่าระหว่าง โอ้โห เขาบิดไปไหนได้ยินยังได้ยินพร้อมกันใช่ไหม มันติดถนนที่ลุงบอกนะคะเวลารถไปทีมาทีก็เสียงดังเลยนะคะอ่ะเมื่อกี้ไปถึงไหนละซุ้มปะ ล้อยางอ่ะยาง เอ ที นะคะสามารถวิ่งได้ทั้งอ่าทางเรียบทางภูเขาแล้วหรือว่าในต่างจังหวัดหรือว่าในชนบทนั่นเองนะคะเอาแหวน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 ไปด้วย <laughs> โอเค ช่วงล่างนะคะเป็น twin tube นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะเออเริ่มเริ่มแบบว่างงแล้วเขาจะแว้นไปไหนกัน สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรซิงเกิลเทอร์โบค่ะ ก็พละกำลังอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ สูงนะคะ ตัวนี้เขาให้มาม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวเออนะคะ กับถ้าเทียบกับตัวก่อน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เนาะค่อนข้างที่จะสูงกว่านะคะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยอ่ะซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วปักหมุดนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่เป็นเซตมานะ ใส่เป็นชิ้นแยกมานะคะ ซุ้มล้อสี่ล้อนะคะ ถ้าใครอยากติดเป็นเซตก็จะมีแรปเตอร์นะคะ Y นะคะ แล้วก็ชุดฮอกนะ อืมแล้วก็ช่วงล่างบอกไปแล้วนะคะปะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อค่ะ แก้มข้างก็มีการตกแต่งสีโครเมียมคล้ายๆกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ แล้วก็ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะสำหรับบันไดมีมาจากโรงงานนะคะ ปิ๊บๆอยู่ตรงนี้ก็คือไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวการตกแต่งกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์สามารถเลือกลายได้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปทุกคลิปเลือกลายได้นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้ <laughs> นะคะ ก็อยากได้ลายไหนก็บอกมาบางทีลายที่มันยากเกินไปนะคะ หรือว่าลายที่มันแบบล้นออกมามีลูกค้าให้ออกแบบลายแบบเขาเรียกอะไรนะก็ซิล่าคือมันไม่ได้อะมันได้ตัวถ้ามันได้มันได้ตัวเล็กๆนะทั้งตัวไม่งั้นก็ได้แค่หัวครึ่งเดียวนะคะเพราะมันตัวใหญ่มากๆเลยเนาะเบ้ามือจับใส่มาเรียบร้อยฟิล์มเรียบร้อยนะคะกันสาดเรียบร้อยราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มา ตัวนี้นะคะฝาถังน้ำมันเราก็ใส่สติกเกอร์ทับไปเลย โอ้ยุง เติมนะคะน้ำมันดีเซลนะคะหรือว่า บี เจ็ด บี ยี่สิบ เติมได้เลยนะคะมาดูตรงนี้ signature อยู่ตรงนี้คันนี้ signature อยู่ตรงนี้นะคะย้ำย้ำย้ำเลยนะคะแต่ละคันแต่งคล้ายกันนะคะแต่ว่าไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไปนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว โอ้ย เออ Outlander นะคะ กันชนท้ายไม่ใช่ roll bar นะคะของ Outlander นะคะตัวนี้มีไฟสปอตไลท์นะคะหรือว่าไฟเบรกนะคะอยู่ด้านบนด้วยนะคะตอนนี้แขนยาวมาจนถึงท้ายนะคะมีความต่างนะคะจะมีจะเป็นท่อคู่เลย ท่อคู่มาเป็นเหล็กทั้งเส้นนะคะหนัก ถามว่าหนักไหมหนัก หนักเลยนะคะถามว่าหล่อไหมหล่อนะคะแต่ว่าถามว่าถ้าสมมติว่าใส่ใส่ไปแล้วเบื่อถอดออกอะไรจะเกิดขึ้นไม่เกิดนะคะก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะคะเพราะว่าตัวนี้เราเราแบกนะคะบรรทุกเหล็กทั้งเส้นเลยนะคะไม่รู้กี่กิโลเหมือนกันท้ายอีกเราใส่ท้ายมาอีกนะคะทำให้รถมันหนักนะคะแต่ว่าลูกค้าขับขับไปแล้วเบื่อถอดถอดถอดวางเลยนะคะ <laughs> โอเค ด้านล่างค่ะก็จะเป็นตัวโช้คแบบไขว้นะคะที่ว่าโช้คนะ คลิปนี้จะพูดให้หน่อยละกันเนาะบางคลิปก็ข้ามมานานแล้วบางบางคนก็ไม่ได้ดูคลิปตั้งแต่คลิปแรกคลิปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะตอนนี้มีพันกว่าคลิป ตัวโช้คกับแชสซีนะคะแยกตัวออกจากกันนะคะแชสซีนะคะจะมีขนาดใหญ่กว้างยาวนะคะโช้คจะเป็นแบบไขว้นะคะตัวนี้เหมือนกลางตัววีกลางขาแบบนี้นะคะทำให้การรองรับน้ำหนักหรือว่าสมรรถนะในการขับขี่ดีมากๆเลยนะคะหรือว่าเสถียรนั่นเองนะคะ แหนบเรียงกันสี่เส้นรองรับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งตันนะคะมากกว่านะอืมนะคะมาด้านท้ายเลยค่ะ รุ่นนี้มีบันไดท้ายให้เรียบร้อยนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เออ นะคะ มา มาดูด้านท้ายเลย ตอนนี้สาดโคมจนถึงท้ายเลยนะ สวยนะ ไฟนะคะ เป็นไฟเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ก็เป็นไฟหลอดไฟไส้นี่แหละ เดิมๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็เหมือนเดิม ด้านท้ายก็เหมือนเดิม ไฟบางคนก็ไม่อยากไปยุ่งนะคะ กลัวมีปัญหา เออ นะคะ อันนี้ก็ใส่ครอบไฟเข้ามานะคะ หล่อมากๆ แล้วก็กันชนท้าย กันชนท้ายก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายแบบเลยนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มันจะมีตั้งแต่ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หรือว่าแฮมเมอร์นะคะ หรือว่าเป็นหมื่นเลยก็มีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีห่วงลากจูงนะคะ สองห่วงเนาะ ตัวนี้ก็มีเป็นของเดลต้าที่ลุงบอกไปนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างค่ะ ก็อ้อมมาจนถึงด้านล่างเลยนะคะยางอะไหล่มีอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้มีกล้องกะระยะจอดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทำงานควบคู่กับหน้าจอด้านใน เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์นะ สติกเกอร์ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ฝาท้ายก็สาดโครมเบาๆนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ liner ใส่ให้เรียบร้อยไม่เปิดแล้วนะคะ เออ ไปดูด้านในกัน อยากให้ดูด้านในนิดนึง ดูไมค์หลายรอบมาก เพราะว่ารีวิวไปบางทีลืมเปิดไมค์ เดี๋ยว เปิดกุญแจให้ดู อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันนี้ติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขยับเข้าไปดูด้านในได้เลย หน้าจอจะเป็นจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ Android Auto นะคะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ Ford Pass ใช้งานได้ปกติเลย อ่ะ ใช้มือสัมผัสนะคะ หรือว่าแบบทัชสกรีนได้เลยนะคะ แล้วแต่แบบไอ้นั่นเลย แอร์ซ้ายขวานะคะ ด้านล่างเป็นช่องชาร์จไฟสองช่องนะคะ โหมดการขับขี่มีทั้งหมดสี่โหมดนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ค่ะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า เอ้ย เบรกมือไม่ใช่ไฟฟ้า เบรกมือเป็นแบบคันโยกนะคะ ช่องวางแก้วสองช่องนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะฝั่งซ้ายนะคะ คอนโซลด้านหน้ามีการตกแต่งโทนดำแล้วก็มี luxury ด้วยความด้วยสี เทาสีเทาแลมโบนิดนึงนะคะ แล้วก็ เบาะนะคะ เป็นเบาะคู่หน้าที่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น เบาะผ้านะคะ คู่หลังก็เบาะผ้าเหมือนกันแต่ลูกค้าเปลี่ยนได้นะ แอร์แบ็กนะคะ ในรุ่นสี่ประตูมีทั้งหมดหกจุดนะคะ อ่า มีหัวเข่า มีม่านบังเข่านะคะ แล้วก็มีคู่หน้านะคะ อ่า ด้านหลังก็จะกว้างนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะที่เราเสียบนะคะ ช่อง อ่า เห็นไหมคะ มีกล้องอยู่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้สี่ระดับค่ะ จับถนัดมือนะคะ ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับดีค่ะ เวลาเราใช้ความเร็วสูงนะคะ ตัวนี้มันก็จะหนืดให้นะคะ เวลาเราใช้ความเร็วต่ำหรือว่าขับด้วยความแบบ
สบายชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวงมาลัยมันก็จะเบานะคะ ขับง่าย รุ้งขับมาแล้วเนาะขับไปส่งลูกค้าบ้างนะคะ ขับไปทดลองขับบ้างนะคะสำหรับตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นขนาด แปด นิ้วภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายค่ะอ่าเห็นไหมคะแล้วก็แสดงผลนะคะ การใช้งานรถทั้งหมดเลย ขยับมาที่กุญแจค่ะ กุญแจเป็นแบบไขแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีให้ทั้งหมด สอง ดอกค่ะ ใช้งานสลับกันได้เลยนะคะสำหรับแผงไฟด้านล่างค่ะ แผงไฟด้านล่างจะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ปรับได้ด้วยนะคะ ขยับมาที่แผงประตูเลยค่ะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับของเรานะคะ ดีไซน์เก๋ไก๋เห็นไหมคะ ตัว Next Gen นะคะจะออกแบบการใช้งานนะคะ ได้ดีไซน์หรูด้วยนะคะ แล้วก็เน้นใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับกระจกด้านนอกนะคะตัวนี้ยังเป็นพับมือนะคะ แต่ว่าเรามีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยเลยนะคะ กลับมาที่ด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนได้ สี่สิบแปด งวดนะคะ หรือนะคะ เลือกเลือกรับนะคะ ชุดแต่งนะคะ ได้ทั้งชุดทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดับเครื่องเลย ขอดับเครื่องแป๊บหนึ่งก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวแบตหมดนะคะ อ่าสำหรับกุญแจนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูเนาะ กุญแจเป็นแบบไขแบบนี้นะคะ จะมีแบบนี้ให้อ่ะแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถปลดล็อกรถได้นะคะ ปกติเลยนะคะ ให้ไปสองดอกนะคะ สลับกันใช้อย่างที่ลุงบอกไปนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ว่าจะซื้อรุ่นไหนนะคะ แนะนำเป็น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีดอัตโนมัติขับง่ายใช้ง่ายนะคะ ขับได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ฝากคลิปนี้นะคะ ไว้ให้ลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงคลิปหน้าด้วย ใครที่ยังนะคะ ไม่ได้ทดลองขับมาที่โชว์รูมเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ